หนุ่มใหญ่ช่างเฟอร์นิเจอร์หันมาเลี้ยงไก่ดำเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้อย่างงดงามค่ะ ที่บ้านหนองเสือหมู่ที่ 7 ตำบลหนองทุ่ม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นายวิสิตมาลีกุลคุณากร หรือช่างอู๊ดนะคะ บอกว่าตนเองเป็นเกษตรกรมีอาชีพเสริมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ ได้หันมาเลี้ยงไก่ดำเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริม โดยเมื่อปี 2560 ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการปศุสัตว์ที่ 4 กองส่งเสริมและพัฒนาปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปขอรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ดำภูพาน มาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 5 ตัว จึงได้นำมาเลี้ยงขยายพันธุ์ ไก่รุ่นแรกเมื่อฟักออกมีผู้สนใจมาขอซื้อตัวละ 100 บาท จึงได้ขยายพันธุ์ให้มากขึ้น โดยคัดไก่ที่สมบูรณ์แข็งแรงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนไก่ที่มีลักษณะไม่สมบูรณ์ จะนำไปชำแหละขายกิโลกรัมละ 250 บาท สามารถขยายพันธุ์ไปแล้วมากกว่า 1,000 ตัว ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คัดไว้ 40 ตัว ซึ่งมีเกษตรกรจากที่ต่างๆ ติดต่อขอซื้อไก่ดำเพื่อนำไปเพาะเลี้ยงขยายสายพันธุ์ แต่ละเดือนจะมีรายได้ 3,000 ถึง 4,000 บาท ปัจจุบันที่ฟาร์มแห่งนี้มีไก่ดำ 2 สายพันธุ์ คือไก่ดำภูพาน และไก่ดำมองโกเลีย มีจำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกเจี๊ยบ โดยผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่างอู๊ดหมายเลขโทรศัพท์ 081-263-2915 และ 098-114-2795 ค่ะ